อันนี้ก็ไม้ตัวตายแล้วเนาะจะสัตว์เป็นทั้งปากมัน ตัดแล้วก็ต้องได้เก็บไปเมี่ยนไก่เต้าพี่น้องแล้วเราก็ต้องได้ค้นเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็น ลำน้อยๆนี่เราต้องแบบ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วเนาะมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้มื้อนี้กะน้องอาร์ตี้อยู่เฮือนเก่าเนาะโดยมื้อนี้กะมาสิมาค้นไม้เนาะพี่น้องค้นไม้เอามาใกล้ๆข้างเต้าเลยเนาะเวลาซ้อนมันกะจังสบาย โดยกะตัดเรียบร้อยเนาะจะเป็นแบบตัดรุ่นน้อยๆหั่นแหละเลือกออกพี่น้อง กาเรียนนี่ได้หลายเติมแล้วเนาะมีแต่สีซ้อนไม้น้อยเลียนไม้น้อยใส่อีก โดยเพราะว่าย่านมันลุหั่นนะกะพื้นกับได้ สามรถพี่น้องบัดนี้เนาะซื้อพื้นสามรถ แต่เก่าเนาะตีจะกองสองรถเนาะ โดยสั่งเพิ่นลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนั้นด้นแบบนานมาส่งหั่นนะคือ แบบเพิ่นค่าแบบอย่างไรเนาะก็เลยกองไปก่อนถ้าแบบมันถ้าเพิ่นลายมันก็ดน แบบ <laughs> เผื่อเพิ่นสิมาส่งเนาะ โดย กะประมาณนี้พื้นสามรถพี่น้อง เตาใหญ่บันไดเนาะ โดย ทางนี้ก็จะเป็นแบบไม้เพิ่นเก็บเอาหั่นแหละเพิ่นบ่ได้ตัดเนาะเพิ่นก็มาขายหั้นนะ ก็ซื้อต่อนำเพิ่นมาคือกัน ไม้บ่ใหญ่ปานใด ไม้อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวตัดแล้วเนาะโดนถึงสั่นน้อยๆ เดี๋ยวลำพรเพิ่นก็มาตัดซอยนะพี่น้อง ทางตัดกับไอ้พามีเพิ่นหั่นแหละ กองซอยกันเนาะพื้นกะมันจังแล้วไวเนาะเรียนซอยกัน ทางใหญ่เพิ่นก็มาซอยนะพี่น้อง <laughs> เรียนใหม่ตัดใหม่ แล้วน้องอาตีก็สิคนใหม่เนาะมาเมียนใส่ผางนั่นแหละแถวใกล้ๆเนาะ ลมแห้งพี่น้องเลยโดยมื้อนี้ก็ได้มาคนใหม่ อยู่เตาถ่าน <laughs> เดี๋ยวสิไปหาหมองอันนี้ น้องอาตีจะคนแถวนี้แล้วมาเนาะ ทางไกลไปแหละคนเข้ามา โดยเนาะบัดนี้ก็สิมาอันสัตว์ใหม่ไปพุ่นพี่น้องเลย เอาไปให้มันใกล้ๆใกล้ๆอันเต้าแน่เนาะ <laughs> ตายเสือเลย บรรยากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาอีกแล้วเนาะ ไม้เพิ่นดุดเพิ่นหยังเนาะเพิ่นสิดุดเฮ็ดสวนมันพี่น้องแบบ อันบวบอิหยังเบิดแล้วเพิ่นก็เอามาก็ส่วนหลายมันก็บ่ได้เป็นถ่านดอกแบบนี้เนาะ นี่ มันจะแบบว่ามันหักมันหยังเบิดแล้วนะเพิ่นก็เก็บเอามาคือเก่า มาเก็บไม้คนเดียวพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นั่งเก็บไม้คนเดียวอยู่เตาถ่านเนาะ ว่านี่นะไปตัดไม้อัน เลื่อยไม้เนาะจักเล็กจักหน่อยซอย หาแม่เฒ่าหรือว่ายายไอ้ทงเพิ่นนั่นแหละ ลูกเพิ่นบ่เลื่อยนำพี่น้องแบบอันนี้ก็คือ ดึงเลื่อยนำกันเนาะ มันก็จะได้อยู่ ลมมาเลย
เออแม่ได้สิ
มาแต่ไสนะ
ฮะเฮ้ยพ่อ ทำอันเขียด แม่ไม่ใช่จ้ะไม่ได้พ่อแล้วมั้ง
มาอยู่เราไปเจอกับนั่น มานำกันนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็ไม้ตัวตายแล้วเนาะจะสับเพียงทั้งปากมัน ตัดแล้วก็ต้องได้เก็บไปเมียนไก่เต้าไปน้องแล้วเราก็ต้องได้ค้นเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็น ลำน้อยๆนี่เราต้องเลือกออกต่างหากอีก คือถ้าดึงน้ำกันนี่มันจะขาดไว้เลยพี่น้องเนาะดึงเลื่อยค่ะนะคือ น้องอาตี้จะดึงกับไอ้พะมีเพิ่นเนาะแต่ว่า ทางแม่ตู้เพิ่นนี่เอาผ้าตัดเอา มันนานขาดกับแผลแห้งพร้อม โอ้ย บวบเบิด บ่ได้เป็นฐานเนาะ แดดมันยังบ่กล้าพี่น้องตอนนี้นะบ่ได้ใช้กรุ๊ปใส่หมวกเลยนะว่าตี น้ำกินเนาะตัดไม้ กล้องก็บ่เห็นทุกคนเนาะ <laughs> ปรับกล้องใหม่ก่อนเนาะ น้ำกินที่ว่าตัดไม้เนาะว่านี่ ก็เลยปะแม่นนี่ ยามร้อนเนาะคือเฮ็ดเวียกต้องเปลืองน้ำหน่อยนึง ตัดบ่เสิงกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ <laughs> หมองขดหมองสื่อเนาะ เวลาไปซ่อนนี่ก็จะซ่อนยากหน่อยหนึงได้นี่เนาะเรียนใหม่หั้นนะเฮาเรียนใส่หั้นนะแต่ว่าทางน้องอาตี้เอิ้นนี่ทางฝั่งลาวเนาะจะเอิ้นว่า ซ่อนไม้อิหยังประมาณนี้เนาะ <laughs> เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง คนคนเดียวเนาะแบบจังใดมันบ่มีคนเว้านำพี่น้อง <laughs> บางทีก็ คือถ่ายคลิปเนี่ยเนาะแบบ จังใด นั่งคนเดียวนะบางทีเนาะที่อยากหัวใด ที่เว้าคนเดียวเนาะ <laughs> จังว่าจังใด คนเรียนอันแบบว่าเฮาเรียนสวยคนสวยแล้วก็แดดเนาะมันบ่ได้ห่มเลยได้อยู่ที่อยู่หม้องนี้นะ บ่มีห่มไม้ ยามเช้าก็แบบว่าสิมาแต่เช้าก็บ่ได้มาเนาะต้องได้อัน ทำความสะอาดอีกแบบคือปัดกวาดใบไผ่ คือน้องอาตีเอาคลิปลงหั้นนะเนาะพี่น้องหล่นหลายหลายเพื่อสิได้มา ก็ต้องแบบ เฮ็ดทั้งคุณแล้วได้มาทั้งที่หั้นนะ ถ้าเฮาสิป้าแม่นแบบนั้นก็หกพี่น้องแบบบางทีก็ย้านได้แบบคือมี งูหั้นนะ น้องอาตีมาเบิ่งถ่านเนาะเมื่อประมาณ5 โมงปลายๆเนาะแต่ว่ามันมืดมันไกลป่าพี่น้อง เห็นงู จักงูอีหยังบ่ฮู้หั้นชื่องู <laughs> แต่ย้านเนาะมันหกหลายกะ ก็เลย ปัดกวาดทุกๆมื้อเลย อันนี้ก็จะเป็นไม้เพิ่นร่นไผ่เนาะดำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจูดแล้วแบบเพิ่นร่นเนาะมันก็บ่ไหม้หั้นแหละมันไหม้บ่เบิด มะพร้าวถ่านนี่ถ่านกะ มันก็ไหม้ไวอยู่เด้ เพิ่นร่นเบิดเลย แดดมาแล้วพี่น้องสวยมากแล้วก็เริ่มเข้ามาแล้ว คนไปเนาะสัตว์ไปเมียนทั้งพี่ เพราะว่าเวลาเฮาอัน จับเอาเรียนมันจังไคแน่ มันบ่ไกลปานใดเนาะ เริ่มฮ้อนเข้ามาสวยเลย น้องอาตีสิ้นกับแดดเนาะพี่น้องคือตากแดดนี่ก็แบบ บ่ค่อยสนใจเรื่องหน้าตาอีหยังเนาะแบบจังใด มันเคยตากเลยค่ะนะ ส่วนน้อยเนาะอาตีสิใส่หมวกใส่กุ๊บตั้งแต่น้อยแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกก็แบบ ปล่อยไปเลยค่ะนะ ดำอีหยังก็แบบบ่เคยสน มันชินกับการแบบเขาใส่ชีวิตแบบนี้เนาะคือบางคนก็เพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นจะอบแห้งได้บางคนที่ออกตากแดดเนาะแต่ว่าน้องอาตี้นี่แบบส่วนน้อย คือนุ่งเสื้อแขนยาวนี่แบบเฮาขี่รถมามันหนาวนะก็เลยใส่ คือแค่นี้จะใส่ได้เสื้อแขนสั้น หนานี่ก็สิบ่อาร์ตอีก แบบน้องอาตี้บ่ค่อยสนใจเรื่องแบบผิวอีหยังหั้นนะ ก็จะดำเนาะ เป็นคนผิวดำเนาะ ตัดบ่ขาด หลดเพิ่นโลนะพี่น้องแบบป้าน้อยๆนึง ถ้าเฮาไปจูดนี่ก็ต้องสิบ่เป็นถ่านดอก เพิ่นเก็บเอาเนาะคือเพิ่นสิดูดเห็ดสวนมันอีหยังนี่แหละ เพิ่นจะเก็บมาขายต่อ เก็บไม้เก็บพื้นคนเดียวพี่น้องมันนี้เรียนไม้เมียน เวลาซ้อนแบบตอนของผมหมดเลยเนาะจังสิซ้อนแต่ว่าเขาจังสิเรียนใส่เตานะตอนนี้มันก็เริ่มแดดเข้ามาแล้วพี่น้องสวยแล้วเนาะ เห็ดตากแดดลายก็บ่ได้แล้วเนาะ เห็ดไปเทละเล็กเทละหน่อยก็จะแล้วไปเอง ตีกับโฮมเมียนมองเดียวกันนะพี่น้องเนาะ จะเอาเมียนแบบนี้ เพราะว่าแต่เก่ามันก็จะอยู่ทางนอกเนาะอยู่แคมทางโพดนะ แต่ป้าเมียนให้มันใกล้หมองเฮาสิเรียน ป้าเมียนใกล้เตาถ่านเนาะ เวลาเฮาเรียนมันจะสบาย มันจะบ่ได้ค้นใกล้นี่ เตาก็ใหญ่กว่าเก่าเนาะใหญ่กว่าเก่าหน่อยนึงเพราะว่าเตานี่จะซ้ำรถไถ ใหม่น้อยเนาะตัดเมียน เอาเมียนเรียนใส่เตาค่ะแหละ มื้อนี้ก็บรรยากาศเริ่มหนาวเข้ามาอีกแล้วเนาะ มีช่วงหนึ่งนะ คล้ายๆนี่ มาบัดนี้พัดหนาวอีกเลย <laughs> โดย วันนี้ก็มาค้นไม้พี่น้องเนาะมาค้นไม้อยู่เตาถ่าน ตอบตะเวน พี่น้องอาตี้กับสิค้นแล้วแล้วกะ สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องอยากมืดๆหน่อยหนึ่ง <laughs> หามุมกล้องอยู่เนาะ โดย เดี๋ยวน้องอาตี้กับสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องอาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี